สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารณในเขียวอันดีชั้นที่หนึ่งตอนสองเลขที่เจ็ดครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารอภินันท์คงผลเลขที่สามสิบสามครับ
ครับผมนักเรียนเตรียมทหารพิรุณนาถสมบูรณ์เลขที่สิบเก้าครับ
กับผมนักเรียนทหารอินธรรมอนุสรบุตรชั้นปีที่หนึ่งตอนสองเลขที่สามสิบสี่ครับ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารธนภัทรช่วยดิตตอนสองเลขที่สิบครับ
กับผมนักเรียนทหารนภัสเพิ่มอารีชั้นปีที่หนึ่งตอนสองเลขที่แปด
วันนี้ผมก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับการทำ Helix Maneuver นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ของ Helix Maneuver ของคนที่ไม่มีใครช่วยเหลือรอบข้างนะครับ ก็คือเราต้อง Helix Maneuver ช่วยเหลือตัวเองนะครับ เอานะครับ สาธิตว่าผู้ป่วยกำลังกินอาหารเข้าไปครับ เกิดอาการติดคอขึ้นมาครับ ไม่มีใครอยู่ข้างๆครับ มีเก้าอี้อยู่ครับ นี่นะครับ กดไปตรงใต้ลิ้นปี่นะครับ จนกว่าอาหารจะออกมา นี่นะครับครับอาหารหลุดออกมาแล้วครับ ก็นะครับ ต่อไปก็คือการทำ Helix Maneuver แบบที่มีคนมาช่วยเหลือเรานะครับ ก็สาธิตโดยผู้ป่วยกินอาหารเข้าไปนะครับ เกิดการติดคอขึ้นมาครับ สังเกตได้จากที่อย่างนี้นะครับ ก็จะมีคนมาช่วยนะครับ ทำการเข้าไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เอามือกั้นไว้เอ่ออยู่ใต้ลิ้นปี่นะครับ แล้วก็กดประมาณ ห้าถึงสิบ ทีนะครับ จนอาหารหลุดออกมาครับ เดี๋ยวสาธิตว่าถ้าคุณทำแล้วอาหารมันไม่สามารถหลุดออกมาได้ครับ คุณจะทำยังไงครับ
ใครครับ
เอาละครับผู้ป่วยก็รับประทานอาหารเข้าไปนะครับ เกิดติดคออีกรอบนะครับ เอาอีน้ำเร็วช่วยก่อน เอาตุ๋ยแล้วอาหารไม่ออกอาหารไม่ออกทำไง
โทรหนึ่งหกเก้านะครับ
โทร หนึ่งหกเก้านะครับ
ฮัลโหลครับมีคนอาหารไม่ออกจากคอครับ
เกิดอาการสลบแล้วนะครับ เร็วๆครับ
มาช่วยหน่อยครับ
โทรหาแพทย์โดยด่วนนะครับหนึ่งหกหกเก้านะครับจำไว้ดีๆนะครับ
หนึ่งหกเก้าอินดีครับใช้ค่ะ
นี่ก็ปล่อยเป็นหน้าที่หมอต่อไปนะครับ ก็กลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ